วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.พบกับพญาไม้ เผด็จภูรีปฏิภาณและบุญกรมดงบังสถานในรายการ เสาร์อาทิตย์สกิดข่าว กับพญาไม้ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา PTT Comic Contest ปีที่5ยูเรกา
ตะโกนสุดเสียงว่ายูเรกามาทดลองเรื่องพลังงานผ่านการวาดการ์ตูนกับเรา PTT Comic Contest ปี 5 พลังงานท้าทดลอง การประกวดวาดการ์ตูนที่บิ๊กบึกบึน มโหฬารรวมนักวาดการ์ตูนไว้มากที่สุด ตูมตามด้วยรางวัลมูลค่ากว่า 400,000 บาท พร้อมโอกาสโชว์ผลงานในนิตยสาร A Day ตลอด 1 ปีเต็ม เพราะพลังงานต้องทดลอง ไม่ใช่แค่ทดแทน คลิก facebook.com/pttcomic วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้ท่านผู้ฟังก็จะได้พบกับคุณประเดชภูริปฏิภาณและผมบุญคมดงบางสถานอีกเช่นเคยนะครับในรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวนะครับสำหรับวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคม 2558 นะครับทางคลื่น FM 97 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเสาร์นี้ครับท่านผู้ฟังครับ เรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าท่านผู้ฟังได้ติดตามข่าวสารก็จะได้รับทราบนะครับเรื่องเกี่ยวกับที่มี ที่ทางกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับได้เสนอไปทางประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ จะขอ อำนาจนะฮะในการที่จะให้ใบเหลืองใบแดงแก่ผู้สมัครเลือกตั้งนะครับที่มีการทุจริตนะครับรวมทั้งอำนาจอื่นๆนะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยกับคุณประเดชภูริปฏิภาณนะครับว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณประเดชครับ
ครับผม
ครับรายการเสาร์อาทิตย์สะกิดข่าววันนี้นะครับก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังครับคุณประเดชครับในเรื่องเกี่ยวกับ กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับคุณประเดชครับครับคืออย่างนี้ครับ ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับคุณประเดชได้ขอได้แจ้งไปทางคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ในการที่จะขอคงอำนาจให้กับกกต.ก็คือเรื่องการแจกใบเหลืองใบแดงแก่นักการเมืองที่ทุจริตเลือกตั้งนะครับนอกจากนั้นยังมีหลายเรื่องนะครับที่ทางกกต.ต้องการคงอำนาจไว้นะครับเช่นการควบคุมสั่งโยกย้ายข้าราชการ การสั่งลงโทษทางวินัยข้าราชการอะไรหลายๆเรื่องนะครับคุณประเดชครับ ที่นี้คุณประเดชคิดยังไงครับที่ทางกกต.เขาต้องการคงอำนาจเหล่านี้ไว้นะครับ
ส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ทำให้เกิดความ วุ่นวาย ในทางการเมืองเนี่ยนะฮะอันเนื่องมาจากการ เลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตมาจนทำให้ทางกองทัพเนี่ย ต้องมา ยึดอำนาจเนี่ยนะฮะ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการเลือกตั้งโดยตรง
ครับ
นะหรืออาจจะว่ามาจากการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่ก็ยังจะได้เลย
ครับ
นะฮะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีมาหลายชุดแล้วนะฮะ แต่ว่าที่มาของกรรมการเนี่ยก็หลากหลายก็แล้วแต่ นะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการ คัดสรรของวุฒิสมาชิก
ครับ
นะวุฒิสมาชิกเป็นคนเลือก คนมาเลือกตั้ง
ครับ
อำนาจเลือกตั้งในอดีตเนี่ยเป็นของกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เสร็จแล้วก็มีการมาพิจารณากันว่า ถ้าอยู่กับมหาดไทยคนที่ได้ประโยชน์ก็คือรัฐบาลรัฐบาลก็สามารถจะเอามา จัดการแบ่งเขต โดยการเอาข้อมูลทางการเลือกตั้งเนี่ยมาแบ่งเขตนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าการอยู่กับมหาดไทยเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดี
ครับ
ก็ขอให้มาเป็นกลางนะฮะ ก็เลยกลายเป็นองค์กรอิสระ นะฮะ แต่ว่าเรามาดูว่าแล้วในเท่าที่เป็นมาแล้วเนี่ย อิสระจริงหรือเปล่า
ครับ
นะกรรมการเลือกตั้งชุดแรก ก็หาว่าเอื้อเฟื้อให้กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะฮะจนกลายเป็นจนว่ามีการดำเนินคดีกันไปจนถึงขั้นเอาไปติดคุกก็มี
ครับ
นะฮะ ก็แปลว่าเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนใหม่ มาอีกทีหนึ่ง
ครับ
แต่พอมาคราวที่แล้วเนี่ยฝ่ายพรรคเพื่อไทยก็ร้องกัน ร้องแรกแหกกันเจอกันพวกสสก็ร้องกันหมดว่า ขอโทษครับ เป็นหวัดอยู่นะฮะ
ครับ
ก็เลย หาว่าไม่เป็นธรรมอีก นะฮะหาว่าไม่เป็นธรรมอีก
ครับ
ปัญหาคือว่าขณะนี้ ถ้าเราจะต้องปฏิรูปปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการ กลไกต่างๆเพื่อให้เกิด ประชาธิปไตย อันเป็นสากลนะฮะ
ครับ
เราจะทำยังไง ผมว่าการที่ท่านมาเรียกร้อง ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยฉบับที่ไปทั้งกรมไปเนี่ยนะ
ครับ
ก็ปรากฏว่า คุณบวรศักดิ์ได้ตัดอำนาจบางอย่างออกไปจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะ จนขณะนี้เขาต้องมายื่นเรื่องมาเนี่ยเพื่อขอให้อำนาจกลับไปใส่ใหม่แล้วก็ขอเพิ่มมาอีกหลายอย่างเลยนะครับ
ครับครับ
ผมบอกว่า ถ้าจะให้การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นไปอย่างที่ไร้ข้อครหาเนี่ยนะ
ครับ
เรื่องนี้จะต้องมาตั้งต้นนับหนึ่งเหมือนใหม่หมดเลย
อืมครับ
ต้องมานับกอไก่กันใหม่เลยว่าจะเอาอยัางไง
ครับ
และการมีกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย จริงๆแล้วนะท่านมีหน้าที่ เพียงแค่ เป็นคนดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้เป็นธรรมนะไม่ใช่ท่านเป็นผู้มาดูแลความยุติธรรมในการเลือกตั้ง
ครับอืมครับ
ท่านเป็นแต่จัดให้มันเสมอภาคจัดให้ทุกคนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ให้กับพรรคการเมือง ที่เข้ามาเลือกตั้ง ดำเนินการจัดการการเลือกตั้งให้เรียบร้อยไม่ให้มีข้อครหานะฮะแต่นี้ท่านขออำนาจไว้เนี่ย
ครับ
ไปเป็นอำนาจตุลาการ
อืม
ในการเลือกตั้งเลย
ครับ
ท่านก็เลยมีบทบาท ได้เสีย
อืมครับ
ถึง ผู้ที่เข้ามาสมัคร นะว่าคนนี้ได้ใบแดง
ครับ
คนนี้ได้ใบเหลือง
ครับ
หรือตอนนี้ท่านจะมาขออีกใบมีใบสีส้มด้วยซึ่งผมยังไม่เข้าใจว่าไอ้ใบสีส้มของท่านเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ
นะ แต่ถ้าเราจะให้การเลือกตั้ง มันไม่มีเหตุ ตรงนี้สำคัญยิ่งกว่าเรื่องใดทั้งสิ้น
อืมครับ
ก็เหมือนกับฟุตบอลละครับ ถ้า กรรมการไม่ดีแค่อย่างเดียว กรรมการลำเอียงอย่างเดียว คนดูทั้งเห็นตรงข้ามกับคนดูทั้งสนาม
ครับ
นะฮะ เรื่องราวก็จะเกิดเรื่องใหญ่โตแน่นอน
อืมครับ
นะฮะ เหมือนกรรมการ มวย นะถ้าเห็นสวนกับคนดู ก็ต้องเกิดเรื่อง ใหญ่โตขึ้นมาแน่นอน
ครับ
กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้แค่มวยหรือฟุตบอลนะฮะมันหมายถึงประเทศทั้งประเทศ มันหมายถึงประชาชาติทั้งประชาชาติ
ครับ
แล้วมันหมายถึงการเป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลผู้บริหารประเทศ เพราะฉะนั้นว่า ผมอยากจะให้ ท่านมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งเป็นคนที่ต้องเอามาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
นะท่านได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ใหม่เลย
อืมครับ
ว่าจะเอายังไง
ครับ
นะฮะเชิญพรรคการเมืองไปถามเลยว่าจะเอาแบบไหน นะฮะแล้วก็มานั่งคิดดูแต่ละประเทศเนี่ยกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาใหญ่โตแบบบ้านเราหรือเปล่า
ครับ
นะเขาใหญ่โตแบบเป็นศาลเลยไหม
ครับ
นะอันนี้ที่เขาขอไปนี่นะเขาขอมีศาลเลือกตั้งเลยนะฮะ
ครับ
เขาจะขอถึงศาลเลือกตั้งเลยแต่เมื่อเขาขอศาลเลือกตั้งเนี่ย เขาก็บอกว่าแต่การพิพากษาต้องไปเป็นไปตามหลักฐานที่กรรมการการเลือกตั้งส่งให้
ครับ
ได้ยิน เห็นตรงเจตนาตรงนี้ของเขาแล้วเนี่ยผมก็ปวดหัว
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะว่า ถ้าเผื่อหลักฐานเนี่ยมาหาที่อื่นไม่ได้เป็นหลักฐานที่เขาส่งไป แล้วศาลก็จะพิพากษาเลย
ครับ
มันก็เหมือนระบบ ลูกขุนในอเมริกานะฮะ
อืม
ในสหรัฐอเมริกา พอลูกขุนเนี่ยเขาพิจารณายังไงแล้วส่งไปที่ศาล
ครับ
ศาลก็มีหน้าที่พิจารณาว่าผิดหรือไม่ผิด
อืมครับ
ลูกขุนจะบอกผิดไม่ผิด แต่ตัวศาลเองจะเป็นคนกำหนดโทษนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ของเขาเนี่ยเขาเป็นลูกขุนเขาทำตัวเป็นลูกขุนแต่เป็นลูกขุนถาวร
ครับ
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยลูกขุนเนี่ยเขาจะคัดกันมาเลือกกันมาจากคนที่ จากวงการต่างๆนะฮะมีมาตรการต่างๆที่จะให้ได้ลูกขุนซึ่งเป็นธรรม
ครับ
แล้วก็ยุติธรรมกับทุกทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลย นะครับ แล้วก็เมื่อลูกขุนบอกว่าผิดก็ผิด
ครับ
ศาลก็ ลงโทษไปถ้าลูกขุนบอกว่าถูกก็ศาลก็ต้องปล่อยตัวเลยผู้พิพากษาไม่มีอำนาจที่จะมา บอกว่าผิดหรือถูกนะฮะ
ครับ
นั่นคือระบบยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาเขา
อืมครับ
ตอนนี้พอทางนี้มา ดูเหมือนดีนะฮะ รู้ว่าอาจจะมีศาล
ศาลเลือกตั้งครับ
เลือกตั้งขึ้นมา ก็น่าจะเป็นการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับ
แต่ขมวดไว้ว่าแต่ทั้งนี้ทั้งต้องวินิจฉัยบนหลักฐานที่เขาส่ง
ครับ
ก็เจ๊งเลยครับใครอยู่ตรงข้ามกับใครใครอยู่ตรงข้ามกับคณะกรรมการนี่ก็ไปไม่รอด
ครับ ครับ
นะถ้าเราจำความกันได้ลองย้อนหลังไปดูตอนเลือกตั้งที่วุ่นวายของสุดท้ายเนี่ยนะ ตรงนี้เลือกตั้งไม่ได้ตรงนี้เลือกตั้งได้บัตรไปที่นู่นมากไปบัตรไปที่น้อยไปเราเอาเรื่องราวที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยมากองกันดู
ครับ อืม ครับ อืม
นะ
ครับ
เราจะเห็นเลยว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งที่มีอยู่ในขณะนี้หรือว่าที่มีอยู่ในขณะนั้นเนี่ย
ครับ
มีได้ถูกกล่าวถึงเนี่ย
อืม
ในมุมที่เป็นบวกหรือเป็นลบ
ครับ
นะในมุมที่เป็นการสรรเสริญเยินยอหรือว่า นินทาว่าร้าย นะ
ครับ
แล้วยิ่ง เขาไปขอว่าให้มีอำนาจในการจัดการทั้งหมดได้นะมีขอไปตั้งแต่การทำให้การเลือกตั้งสำเร็จผล
ครับ
ให้มีอำนาจในการกำหนดกิจกรรมและเลื่อนวันเลือกตั้งเลื่อนวันเลือกตั้งก็ได้นะฮะ
ครับ
ควบคุมสั่งการสั่งย้ายยกย้ายข้าราชการ
ครับ
นะฮะ
ลงโทษทางวินัยด้วยนะครับ
ลงโทษทางวินัยนะฮะแล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยผมว่าถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อให้เกิดระบอบประชาธิปไตยอันเป็นสากล
ครับ
การเลือกตั้งมันก็ควรจะเป็นสากลไปด้วย
ครับ
นะฮะเราก็มาดูกันว่าอะไรคือเหตุผลของการที่เราขัดแย้งกันมายาวนานตั้ง80 กว่าปี
ครับ
นะฮะ อะไรที่เป็นเหตุให้ถึงไม่ต้องไปตีรันฟันแทงกันกลางถนน
ครับ
แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์กันให้ดีๆเรื่องตัวอักษรในรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ เราสามารถที่จะดูและดูให้เป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้เพราะเป็นกฎ
ครับ
แต่การเป็นผู้ตัดสินเนี่ยสำคัญกว่า
อืมครับครับ
นะท่านไม่ได้เป็นผู้จัดการการเลือกตั้งท่านเป็นผู้ บริหารการเลือกตั้งและเป็นผู้กำหนดผู้ชนะในการเลือกตั้งได้ด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผมว่าอย่างนี้ลำบากครับ
ครับ
ลำบาก
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอำนาจในการ แจกใบเหลืองใบแดงก็ตามเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของ ศาลใช่ไหมฮะคุณเบเดชครับเพราะว่าไอ้การที่จะให้กกตมีอำนาจทุกอย่างหรือมีรวบอำนาจมาทำเสียเองเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งจะ ทำให้ไอ้ความยุติธรรมเนี่ยมันอาจจะลดน้อยถอยลงด้วยก็ได้
ทางคสช.เนี่ยนะได้ออก ประกาศ ให้การตัดสินเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยเป็นอำนาจของศาลอุทธรณ์ในช่วงนี้นะฮะ
ครับ
ผมว่าประกาศฉบับเนี้ย เป็นเจตนารมณ์ ซึ่งทำให้เห็นว่าคสช.เองก็ดีก็อยากจะให้การเลือกตั้งนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของศาล
ครับ
นะ
ครับ
เพียงแต่ว่า เราจะกำหนดว่าให้ศาลที่อยู่ในเรื่องนี้เพราะว่าเนื่องจากการเลือกตั้งเนี่ยมีเทอมแค่4 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้การดำเนินการคดีต่างๆของศาลเนี่ยในกรณีนี้จะต้องเป็นศาลพิเศษ
ครับ
นะฮะ คือเราไม่ต้องไปแยกเป็นศาลต้องร้อยศาลพันศาลอย่างที่มีอยู่วันนี้ฮะเป็นองค์กรอิสระเป็นตุลาการอิสระเนี่ยนะ
ครับ
เราเอาศาลที่เป็นจริงเนี่ยนะครับ3 ศาลเราเนี่ยแหละนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้เป็นให้มีกรณีเป็นศาลอิสระเป็นศาลพิเศษ
ครับ
ถ้าเรื่องใดก็ตามที่เห็นว่าเป็นเรื่องการต้องขึ้นศาลพิเศษเนี่ย ก็จะไปรวบรัดตัดความให้เร็วเข้าให้เหมาะกับยุคสมัยให้เหมาะกับความเป็นจริงนะไม่ใช่เข้าไปดีเลยกันจนได้ประโยชน์ในการเป็น
อืม ครับ
ในรูปคดีนะฮะ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าผมเห็นด้วยแล้วว่าจะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ
ครับครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ว่าใน หลายปีที่แล้วแม้กระทั่งการเลือกตั้งล่าสุดก็ต้องนำไปสู่ความวุ่นวายนะครับทางกกตเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมทั้งกกตบางท่านนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับการแก้ปัญหาได้ควรจะต้องจัดการยังไงครับคุณประเดชครับเพื่อ สร้างความมั่นใจหรือสร้างศรัทธาให้กับประชาชนนะครับรวมทั้งผู้ นักการเมืองเองก็ตามนะครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยการได้มาของกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเราใช้วุฒิสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
แต่ตอนนี้พอพรรคการเมือง หนึ่งได้ชนะการเลือกตั้ง มีผู้แทนมากเขาก็จะได้ เป็นคนจัดการตั้งกรรมการการเลือกตั้งซึ่งผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ต่อมาในใช้การแต่งตั้งแทน
ครับ
เพราะการใช้การแต่งตั้งวุฒิสมาชิกเข้ามาเนี่ยแล้วมาขีดวง ให้เป็นเจ้าของหรือเป็นผู้ถือด้ามในการส่งคนก็ไปเป็น
ครับ
กรรมการการเลือกตั้งไปเป็นประธานกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้ กลไก ของ วุฒิสมาชิกที่มีมาจากการแต่งตั้งนะฮะ
ครับ
เพราะเขาไม่ได้มีอำนาจแค่แต่งตั้งนะฮะเขามีอำนาจถอดถอนด้วย
ครับ
นะถ้าไม่ฟังกันก็ถอดถอนกันได้อีกแต่นี้การที่เราอำนาจชนิดนี้อำนาจที่สามารถพลิกดินพลิกฟ้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงประเทศได้เนี่ย ไปขึ้นไว้กับ กลุ่มคน ซึ่งมีเหมือนเพิ่งดูเหมือนไม่มีผู้บังคับบัญชาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอำนาจ ตามนั้นด้วยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเรื่องการกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดเลยว่าควรจะทำยังไง ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้ผมมีความคิดยังไงเรายังคิดไม่ออกหรอกครับเพราะว่า
ครับ
แต่ว่าเท่าที่มีอยู่นี่ไม่ดีแน่
ครับ
เท่าที่ทดลองกันมาแล้วก็ยังไม่ดี
ครับ
นะฮะวันนี้ทำยังไงก็อยู่ที่สติปัญญาของท่านผู้รับผิดชอบทั้งหลายแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าทำเป็นไปอย่างที่กรรมการการเลือกตั้งท่านขอมาเนี่ย ผมปฏิเสธผมว่าเราควรปฏิเสธ 100% เลย
ครับ
นะฮะ คือจะขออยู่ตั้ง7 ปี นะฮะแล้วขออำนาจแบบพิสดารพันลึกเลยคือว่าจะทำยังไงก็ได้
ครับ ครับ
ตามเรียกว่าตามอำเภอใจอย่างนี้ดีกว่าแค่กรรมการ5
ครับ
คนตัดสินพลิกดินพลิกฟ้าได้หมดอย่างนี้
ครับ
เราก็ไม่มีการเลือกตั้งนะฮะ
ครับ แล้วแบบนี้ผมคิดว่าทางข้าราชการ ที่เกี่ยวข้องก็คงจะไม่พอใจก็คงจะไม่ชอบใจเหมือนกันนะครับถ้าให้อำนาจแก่กกตแบบนี้นะครับคุณประเดชครับ
ก็เรา
เพราะว่า
ก็เคยมีนะฮะคราวที่แล้วเนี่ยที่กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเห็นขัดแย้งกันไปมา
ครับ ครับ
นะเนื่องจากเหตุผลอาจจะมาจากคนละเหตุผล
ครับ
อาจมาจากคนละทฤษฎี หรืออาจจะมาจากคนละกาแล็กซี่นะฮะ
ครับ
ก็ไม่รู้นะ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีการให้การที่มันไม่ตรงกันไปมานะ
อืมครับ
ผมยังชอบอยู่คนนึงนะคุณสดศรีใช่ไหมครับ
ครับคุณสตรีสัจธรรมครับ
ครับผมว่าท่านน่าจะเป็นคนที่ พูดได้ดีที่สุดว่ากรรมการคือเลือกตั้งเนี่ยควรจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะคุณสดศรีไว้วันหลัง คุณบุญกรมช่วยเชิญท่านคุณสดศรีไปออกรายการหน่อยเนี่ย
โอเคดีครับดีครับได้ครับ
นะฮะ ให้ท่านเราว่ากรรมการการเลือกตั้งในความคิดของท่านคืออะไร
ครับ
หรือไม่เราก็เอากรรมการการเลือกตั้งทั้งหมดที่มีทุกยุคทุกสมัยที่รวมกันมาแล้วเนี่ยนะ
ครับ
เอามาแล้วก็ให้เขาสั่งเนี่ยมากลายเป็นองค์คณะ ในการรัฐเขียนกติกาเกี่ยวกับกรรมการการเลือกตั้งชุดใหม่ขึ้นมา
ครับ
นะเอาคนที่ไม่เคยรู้ มานั่งคุยกันเรื่องที่ต้องละเอียดถี่ถ้วนอย่างหนักอย่างมากเรื่องที่มีผลได้เสียประโยชน์มหาศาลกับการเมืองแล้วก็ เรื่องที่ทำให้เกิดความแตกแยกได้อย่างรุนแรงเนี่ย
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ ต้องทำให้ดีกว่านี้
ครับ
กรรมการการเลือกตั้งเนี่ยผมว่ามีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆของชาติอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ
ครับ
และเป็นลำดับสำคัญที่สุดในการสร้างประชาธิปไตยด้วย
ครับ คือในขณะเดียวกันก็ มันจะ ทำให้เกิดความปรองดองกันได้ใช่ไหมฮะคุณประเดชครับ เพราะว่า
สมมุติว่านะสมมุติว่าพรรคเล็กๆพรรคหนึ่งนะฮะ
อ่า
ไปจากการเลือกตั้งและถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกพิพากษา
ครับ
ต้องจ่ายเงินค่าเลือกตั้งเนี่ย 300-400 ล้านเนี่ย มันก็คือการยุบพรรคเขาเรานั่นเอง
ครับ
นะฮะ เขาจะผิดจะพลาดยังไงเนี่ยจะขั้นไปปรับมาเป็นเงินมหาศาลเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ
อืมครับ
ได้ตัวเลขไอ้ตัวเลขที่จะปรับกันเป็นร้อยร้อยพันพันล้านเนี่ยนะหรือว่าร้อยร้อยล้านเนี่ย มันเป็นถ้าเราดูโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะฮะ
ครับ
เราดูนี่น่ากลัวมาก แต่ถ้าดูในความเป็นจริงประกอบกับกฎหมายฉบับอื่นแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ว่า มันเป็นเรื่องที่ว่ามันเป็นเรื่องที่ อยากจะกล่าวไงดี
ครับ
คืออย่างนี้
รุนแรงประหารชีวิต
สมมติว่าคุณวงกลมเนี่ย ไปทำผิดอะไรมาอันหนึ่ง
ครับ
ถูกพิพากษาเนี่ยให้ต้องชดเชยให้กับประเทศเนี่ย
ครับ
แสนล้าน
อืม
คุณวงกลมยอมให้เขายึดไป นะฮะเท่าที่มี
ครับ
นะอาจจะยึดบ้านไปหลังรถคันหนึ่ง ที่เหลืออีก990,000 ล้าน
ครับ
มันก็แค่ล้มละลาย3 ปี
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ครับ
เราเนี่ยล้มละลายได้แค่3 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นกี่แสนล้านเนี่ยมันก็แค่นั้นนะฮะ
ครับ
มันไม่ได้ไปให้กับรัฐบาลหรอก พอใน 3 ปีพ้นจากสภาพ
อืม
การเป็นผู้ล้มละลายก็กลับไปมีบัญชีการเงินอย่างเก่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันเรื่องคล้ายๆตลกหลอกประชาชนมากกว่าฮะ
ครับ
เพราะถ้าเราไปดูกันเนี่ยกำลังมีการปรับนู่นปรับนี่กันเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอ้แล้วก็ ถึงวันนี้กว่าจะไปปรับเขาได้เนี่ยเขาเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ครับ
พอเป็นคดีเขาก็โยงย้ายละ 3-4 ปีก็ไม่ทันละ
ครับ
พอจะไปปรับเป็นคดีปรับตรงปั๊บเขาก็หายหมดเงินเขาก็หายหมด
ครับ
นะฮะ เสร็จแล้ว เข้ามาดำเนินการก็กลายเป็นไม่มีเงินใช้จ่ายหนี้ก็กลายเป็นคนล้มละลาย
ครับ
ล้มละลายไปอีก3 ปีก็พ้นสภาพล้มละลาย นะ
ครับ
ผมบอกไอ้ตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขตลกก็ตั้งกันไว้ก็โง่แล้วเนี่ย ไอ้คนที่ล้มละลายจริงๆก็คือคนจนๆนี่แหละครับ
ครับ ครับแล้วคุณประเดชครับคือนอกจากกกตที่ขออำนาจไปแล้วนะครับมันก็มีเรื่องของปปชด้วยนะครับคุณประเดชครับ ผมคิดว่าไหนๆเราก็มาพูดถึงเรื่องกกตแล้วผมคิดว่าปปชก็ควรจะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับคือข่าวว่าทางปปชก็ เสนอขออำนาจ ต่อไอ้นั่นเหมือนกันนะครับต่อคณะกรรมการ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเหมือนกันครับคือเขามองว่าอย่างนี้เขามองว่าตอนนี้ปปชเหมือนกับยักษ์ไม่มีกระบอง นะครับ
ฮะ
คือใหญ่จริงนะครับดูเหมือนมีอำนาจจริงแต่จริงๆแล้วเหมือนแต่จริงๆแล้วไม่มีอำนาจก็เลยขอ ไปที่คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็อยากให้ท่านทั้งหลายเนี่ยช่วยทำเรื่องชงไปให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญเลยนะ ให้ยกเลิกศาลปกติไปเลย
ครับ ครับ
นะก็อย่าไปมีเลยศาลปกติเนี่ย3 ศาลเนี่ยอย่าไปมีฮะ
ครับ
ก็ท่านพิพากษาไงไปเป็นไปตามนั้นแล้วก็จบ
อืม ครับ
นะกระบวนการต่างๆวันนี้มันก็ทำให้เกิดเรื่องราวมากมายมหาศาลเนี่ย
อืม
รัฐธรรมนูญ ฉบับที่ทำให้เกิดเรื่องมากที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญปี 50แต่เรื่องการเมืองมันเริ่มยุ่งมามากๆเนี่ยตั้งแต่มีองค์กรอิสระที่ไม่อิสระเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งแต่นั้นมาการเมืองแล้วก็อยู่ไม่อยู่ในร่องในรอยเลย
อืมครับ
นะในอดีตเนี่ย การต่อสู้กันทางการเมืองเนี่ยเมื่อหลังจากมีเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วเนี่ย
ครับ
จะใช้เวลาประมาณ15 ปี
ครับ
จะเป็นแล้วก็ถึงจะกลับมามีเรื่องราวใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะฮะรัฐธรรมนูญปี17ก็มามีเรื่องอีกทีก็ปี30กว่าๆนะฮะก็แปลว่า10กว่าปีนะจากปี35ก็มามีเรื่องปี
ครับ ครับ
47แล้วก็อีก10กว่าปี แต่หลังจาก47มาเป็นรัฐธรรมนูญ49 50เนี่ยแล้วก็เนี่ยตอนนี้มีกันเลยพอรัฐธรรมนูญเสร็จก็มีเรื่องเลย
ครับ
แล้วเราจะเห็นว่าวงรอบมันสั้นเข้า เราต้องมาดูสาเหตุว่าอะไรทำให้วงรอบมันสั้นเข้ามาก็เพราะองค์กรอิสระนี่แหละครับ
ครับ ครับ
องค์กรอิสระที่ไม่ถูกยอมรับเนี่ยทำให้เกิดเหตุ
อืมครับ
องค์กรอิสระถ้าถูกยอมรับ จากทั้งสองฝ่ายก็ดี
ครับ
แต่วันนี้มันไม่ถูกยอมรับจากทั้งสองฝ่าย นะฝ่ายหนึ่งก็หาว่าเป็นการใช้อำนาจเข้าไปกลั่นแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเพื่อแก้ปัญหาวันนี้ต้องเอามาทบทวนเลยว่าองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้ถ้าจะให้มีอยู่ควรมีอยู่ในฐานะเป็นผู้ ผู้ดำเนินผู้บริหารแต่ไม่ใช่ทำตัวเป็นศาลซะเอง
ครับ
นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ทางท่าน มีชัยน่าจะมีการพูดคุยน่าจะเชิญทุกฝ่ายเข้าไป หารือเข้าไปขอความคิดเห็นรวมทั้งฝ่ายการเมืองด้วยใช่ไหมคุณประเดชครับเพราะว่าการเมืองก็มีส่วนได้เสียเหมือนกันกับองค์กรอิสระแม้กระทั่งรวมทั้งกกตเอง
มันจำเป็นนะครับเพราะว่า
ครับ
คุณเป็นคนเขียนหนังสือให้คนอื่นเขาเดิน
ครับ
ให้คนอื่นเขาเล่นนะฮะ มันก็ต้องจำเป็นจะต้องให้เขาเหล่านั้นเนี่ยได้มามีส่วนในการ
ครับ
ดูแลด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขียนกันให้ตาย ถ้าเผื่อเขาไม่เอา
ครับ
เราก็รู้ว่าประชามติเนี่ย ต้องมาจากประชาชนสองกลุ่มใหญ่
ครับ
แบกมาชนทั้งประเทศนะฮะ แต่นี้ถ้าเผื่อประชามติเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีสมาชิกอยู่เป็น10 ล้านคนไม่เห็นด้วย
ครับ
พรรคเพื่อไทยที่มีสมาชิกอยู่40 ล้านคนไม่เห็นด้วย
ครับ
ประชามติก็ไม่ผ่านสักฉบับหนึ่ง
อืมครับ
นะ ถ้าแบบนี้เราก็ต้องให้คสช.เนี่ยบริหารประเทศไปเรื่อยๆๆๆจนกว่าประชามติจะเกิดขึ้น
ที่จะมาครับ
แต่ที่ถ้าประชามติจะเกิดขึ้นก็ต้องมีรัฐธรรมนูญที่ประชาชนพอใจ แต่ที่เขียนประชาชนที่ไม่ให้พอใจได้อย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
ประชามติก็ไม่มีอีก มันก็วนกันอยู่ตรงนี้แหละครับไปไหนไม่รอด
อืม ครับครับครับคุณประเดชครับวันนี้ รายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณประเดชครับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งในวันเสาร์หน้าครับคุณประเดชครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันนี้รายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวนะครับเวลาก็หมดลงแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับรายการจะมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งในวันเสาร์หน้าครับ ก่อนจบรายการผมขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการครับสวัสดีครับ
เราอยากขออะไรให้กับประเทศไทย ขอให้ประเทศมั่งคั่ง ขอให้เราพัฒนาไม่น้อยหน้าประเทศอื่น ขอให้คนมีคุณภาพ ขอให้เราอยู่ดีมีสุข สิ่งที่ขอเป็นจริงได้ถ้าเริ่มต้นด้วยการลงมือทำ โรงเรียนกำเนิดวิทย์และสถาบันวิทยาสิริเมธีโดยกลุ่มปตท.ก้าวแรกของการเปลี่ยนประเทศให้เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี สร้างนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์เพื่อรับใช้ชาติ
ติดตามรับฟังรายการเสาร์อาทิตย์สกิดข่าวกับพญาไม้ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทางสถานีข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz Quality News Station
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สถานีข่าว